ช่วงต่อจากนี้นะครับ จะมาพูดเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก พลังนี้ไม่มีในตัวของเราทุกคนอยู่แล้วนะครับ เหตุการณ์ไฟไหม้ตกใจคนสามารถยกของหนักๆได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ถ้าเราสามารถเข้าใจ เราสามารถเอามาใช้กับชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความสุขในชีวิตได้หลากหลายครับ ผมจะชวนให้ท่านทำการทดลองง่ายๆนะครับ ลูกตุ้มอันนี้เป็นน็อตธรรมดานะครับ ผมจะถือนิ่งๆอย่างนี้นะครับ แต่ในสมองผมจะคิดถึงลูกตุ้มนาฬิกาโบราณที่มันแกว่งซ้ายแกว่งขวา ภาพในสมองผมจะคิดถึงลูกตุ้มนาฬิกาโบราณที่แกว่งซ้ายขวาซ้ายขวา มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มาดูด้วยกันครับ ควรลองด้วยตัวเองนะครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ได้ครับ เชือก พวงกุญแจ หูฟังโทรศัพท์ หรือเอาเชือกมาห้อยกับปากกาก็ได้นะครับ แล้วลองจินตนาการตามดูครับ ลองด้วยตัวเองครับ ยกขึ้นมานะฮะ อยู่ระดับสายตานะฮะ ตามองลูกตุ้มตรงหน้า นิ่งๆ ใจเย็นๆนะฮะ สบายๆ ทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ สบายๆ ผ่อนคลาย ลืมตาแต่ไม่ต้องเพ่ง เมื่อนิ่งได้ที่ภาพในสมองคิดถึงนาฬิกาโบราณครับ ก้านยาวๆมันแกว่งซ้ายแกว่งขวา ภาพในสมองคิดถึงลูกตุ้มนาฬิกาโบราณมันแกว่งซ้ายขวาซ้ายขวา แรงขึ้นเรื่อยๆ ภาพในสมองแรงขึ้นแรงขึ้น ดีมากครับ แรงขึ้นเรื่อยๆครับ ซ้ายขวา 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 ภาพในสมองแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นได้อีกครับ ดีมากครับ ซ้ายขวา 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 ลองดูตัวเองครับ คราวนี้คำถามที่ผมเองพบเจอบ่อยๆนะครับคำถามที่เจอบ่อยๆ ข้อแรกก็คือ มันไปได้ยังไง โดยที่ ท่านไม่ใช่หน้าม้าของผมนะครับ มืออยู่นิ่งๆ ไม่ต้องสนใจมัน แต่มันไปได้ยังไง ข้อสอง ทำไมบางคนไม่ไป เพราะอะไร ข้อสาม ทำไมบางคนแกว่งไม่เท่ากัน คลาสที่ผมมีโอกาสไปบรรยายในโรงพยาบาลในมหาลัย คนหลายร้อยมากครับ ห้าหกร้อยคน บางคนแกว่งไม่เท่ากัน เพราะอะไร อันที่สี่ ทำไมบางคิดซ้ายขวา แต่บางคนออกหน้าหลัง ออกเฉียงเฉียง เป็นเพราะอะไร ทั้งทั้งที่ในสมองเขาคิดซ้ายขวา อีกอันนึงคำถามที่เจอบ่อยๆ คือบางคนไม่ให้ความร่วมมือ ไม่คิดแต่ไป ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ สมองโล่งๆ แต่ไป เพราะอะไร อีกอันนึง แกว่งไปเพื่ออะไร แล้วมันเกี่ยวกับสุขภาพความร่ำรวยความสุขในชีวิตเรา มันเกี่ยวอะไรกับแบบฝึกหัดการแกว่งลูกตุ้มอันนี้ ผมจะตอบทีละข้อนะครับ ข้อแรก ไปได้จากจิตท่านเป็นตัวสตาร์ท จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเราเป็นตัวเริ่มต้น คิดซ้ายขวาซ้ายขวา ร่างกายเป็นขี้ข้าของละจิตใจ เมื่อเราคิดภาพ ร่างกายสั่นสะเทือนทันทีครับ ตะกี้มือท่านเป็นจุดเริ่มต้น ไม่ใช่กายนะครับ เหมือนกับเชื้อโรคเป็นจุดเริ่มต้นของการล้มป่วย ซึ่งเมื่อก่อนคนเราจะงมงายมากครับว่าใครป่วยไม่นับถือพระเจ้า บางคนป่วยไม่นับถือปลาไม่นับถือนกอินทรีไปก็มีครับ แต่นักวิทยาศาสตร์ที่สนใจเชื้อโรคเขาก็ไปแก้ที่ต้นเหตุ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเชื้อโรค จิตเราก็เหมือนกันครับ จินตนาการ เป็นภาพลูกตุ้ม ร่างกายมันส่งการสั่นสะเทือนไปให้เราเป็นซ้ายขวาเลยครับ จิตเป็นตัวสตาร์ทนะครับ ไม่ใช่ร่างกายเป็นตัวสตาร์ท ต่อมาครับ ทำไมบางคนไม่ไป การวิเคราะห์สงสัยมันจะขัดขวางพลังของตัวเองครับ งั้นคนที่จินตนาการพลังงานมันจะออกมา เท่าทิศทางครับ แต่ถ้าคนที่วิเคราะห์สงสัยเป็นไปได้ยังไง พลังงานของท่านจะออกน้อย มันก็เลยไม่ค่อยแกว่งหรือแกว่งน้อยๆนั่นเองครับ แกว่งไม่เท่ากันก็เช่นเดียวกันครับ บางครอบครัวเกิดมาในครอบครัวถูกโกง ถูกปล้น ขี้สงสัยเสพข่าวอะไรที่มันแย่ๆมากๆ เวลาที่มาฝึกเรื่องนี้ก็จะกลัวว่าถูกหลอกไหม มันเป็นไปได้ไหม สงสัยมันก็จะ พลังงานจะไม่ค่อยลื่นไหลนะครับ แล้วก็ทำไมบางคนคิดซ้ายขวาแต่มันออกหน้าหลังออกเฉียงเฉียง จิตเรามีธาตุดื้อทุกคนครับ ผมก็มี ผมเกลียดวิชาเลข ถ้ามีการเลคเชอร์ขึ้นตัวเลข บวกลบคูณหารเยอะๆ ผมก็จะหาว เพราะจิตเราจิตของผมมันอยากให้โง่เหมือนเดิม งั้นใครที่คิดซ้ายขวามันออกหน้าหลัง เพราะจิตท่านมันดื้อฮะ มันไม่อยาก จะให้ท่าน บอกมัน มันอยากให้เหมือนเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่จนมันอยากให้จนเหมือนเดิม ใครป่วยมันอยากให้ป่วยเหมือนเดิม ใครเคยติดสิ่งเสพติดไม่ว่าจะบุหรี่เหล้ากัญชายาบ้า มันอยากให้ติดจนตาย เพราะช่วงหนึ่งในชีวิตผม ผมเคยติดบุหรี่ครับ พ่อผมก็สูบบุหรี่จนตาย อาผมก็ติดบุหรี่จนตาย นั้นจิตใต้สำนึกของเราดื้อทุกคนครับ นะมาอยู่ในหลักสูตร เดี๋ยวท่านจะเข้าใจจิตของท่านมากขึ้นครับ ต่อมาครับ บางคนไม่คิดแต่ไป ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่มีจินตนาการแต่ไปเนี่ย จิตเรามันซึมซับสิ่งแวดล้อมในแบบที่ท่านไม่รู้ตัว พระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสไว้ครับ เรื่องภัยในจิต ภัยในจิต ห้าธันวาปีสามเก้านะครับ ท่านพูด ว่าให้กำจัดภัยในจิตของเราออกไปให้มากที่สุด อุปสรรค ที่ไม่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จแข็งแรงมีความสุข เนื่องจากในจิตใจของท่านเอง แต่บางทีท่านไม่รู้ตัวครับ นั้นการคบเพื่อน นั่นแหละมงคลสามสิบแปดประการ ข้อแรกคือการคบเพื่อน บางครั้ง เราคบเพื่อนจนๆ เราก็จะซึมซับแนวคิด พลังงานของคนที่จนๆ คนที่ถอนหายใจเก่งๆ บ่นเก่งๆ แล้วอยู่ใกล้ เราก็จะเหนื่อยหมดแรง ไม่ใช่บังเอิญ มันซึมซับครับ เพราะฉะนั้นการที่บางคนไม่ได้คิดในความร่วมมือแต่จิตใต้สำนึกของท่านมันคิดไปเรียบร้อยแล้วครับ มันละเอียดอ่อนมากครับ อันสุดท้ายบางคนสงสัยถามว่า สุขภาพร่างกาย ความแข็งแรง ความร่ำรวยมันเกี่ยวอะไรกับแบบฝึกหัดอันนี้ ท่านจินตนาการลูกตุ้ม แกว่งได้เหมือนนาฬิกา มันยังแกว่งเลยครับ เพราะฉะนั้น ท่านก็เอาไปใช้ในการจินตนาการ ผมเรียนได้เกียรตินิยม ผมจินตนาการว่าชื่อผมประกาศได้เกียรตินิยม สมรักคำสิงห์นะครับ พี่นักมวยของเรา จินตนาการว่าชนะเสร็จจะชูรูปในหลวง คิดภาพนี้บ่อยๆ ซึ่งสมัยนั้นสมรักคำสิงห์สูบบุหรี่ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมเยอะเหมือนกับ คนที่เยอะกว่าสมรักคำสิงห์กันแล้วกัน ยังได้เหรียญทองนะครับ ในต่างประเทศนะครับ ประเทศแคนาดามีการวิจัยโดยการเอานักบาสมา ทดลองแบ่งเป็นสามกลุ่มย่อยๆที่มีความสามารถเท่าๆกัน กลุ่มที่หนึ่งซ้อมวันละชั่วโมง ชูตบาสวันละหนึ่งชั่วโมง ทีมสอง ไม่มีการซ้อมหนึ่งเดือนเต็มๆ ทีมสามมีการซ้อมแต่ซ้อมในความคิดนอนจินตนาการว่าจับลูกบอลชูตลงอย่างง่ายดายแค่นอนคิดวันละหนึ่งชั่วโมงครับ ครบเดือนทดสอบ ทีมที่หนึ่งซ้อมวันละหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเดือน ดีกว่าทีมที่ไม่ได้ซ้อมแน่นอนครับ ทีมที่ซ้อมวันละชั่วโมงดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมที่ไม่ได้ซ้อมแย่ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกติ แต่ที่ประหลาดคือทีมสุดท้ายไม่ได้จับลูกบอลมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน แต่นอนจินตนาการ ทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง พอทดสอบปั๊บสถิติดีขึ้น ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าทุกๆทีมครับ ดีกว่าทีมที่ซ้อมทุกๆวันด้วยซ้ำไปครับ สิ่งนี้ครับเอามาใช้กับกีฬา เอามาใช้กับการเรียน เอามาใช้กับสุขภาพ จินตนาการแข็งแรงไปแล้วครับ จินตนาการว่ากระฉับกระเฉง แค่นี้เองครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันง่าย พอไม่รู้ว่ามันง่ายปุ๊บคราวเนี้ย หลายๆคนก็มัวแต่เสียเวลาศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นศรัทธาหลวงพ่อศรัทธา คำสอนทางศาสนาศรัทธาพิธีกรรม จนลืมศรัทธาตัวเอง ไม่ใช่การศรัทธาสิ่งอื่นไม่ดีนะครับดีอยู่แล้วครับแต่อย่าลืมศรัทธาตัวเอง ในตัวของมนุษย์ทุกคนมีหมอที่ดีที่สุดอยู่ในตัวท่านแล้วครับ มาเข้าหลักสูตรเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับอะไรอีกหลายๆอย่างในนั้น จะทำให้ท่านค้นพบศักยภาพของตัวเองเร็วขึ้นเพราะจะมีการ นอนสั่งจิตใต้สำนึก จะพาท่านทำเลยครับหลังจากท่านเชี่ยวชาญท่านสามารถทำอยู่กับเองที่บ้าน ได้สบายๆครับค่าหลักสูตรนี้จบ ท่านจะศรัทธาตัวเองมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราพบกันในหลักสูตรนะครับ ขอบคุณครับ